ฮัลโหล วันนี้ลูกชายสุดที่รักอยากกินข้าวอบชีส ก็เลยดูว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ปรากฏว่ามีไข่ มีข้าว มี นี่โบโลน่าวาม อะไรนะเขาเรียก โบโลน่าฟลิก นะ แล้วก็มีชีสเหลือ ฉะนั้นเนี่ย ไข่นะคะ ประมาณ 4-5 ฟอง อย่าเพิ่ง ตีไข่ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันหอยนะ แล้วก็ หั่น โบโลน่าลงไป นะคะ เนี่ยทำง่ายมาก มีแค่ไมโครเวฟก็ได้ แต่เราก็ไม่ชอบชิ้นใหญ่มาก แล้วก็ให้มันเล็กๆนิดหนึ่ง ข้าวอบชีสใน 5 นาที ใส่ไปเลย ผสมผสมผสม นะ แล้วก็ นี่ แม็กดูและจำ จะได้ไปทำที่หอได้ เอาไหมอันนี้ผสมไข่เสร็จใส่โบโลเนสเรียบร้อย เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้คลุกข้าวเลย แต่ชิมรสหน่อยก็ดีนะ โอเค คลุกข้าวเลยค่ะ ข้าวนี้ข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็หลังจากเราคลุกเสร็จแล้วเนี่ย ไมโครเวฟประมาณ 3 นาที นี่เราปรุงเรียบร้อยแล้ว ใส่ไข่ ใส่โบโลน่า โอเค เวฟประมาณ 2 นาที แล้วค่อยมาดูขั้นตอนต่อไป นะ 2 นาที นี่ จากไมโครเวฟ 2-3 นาที เสร็จปุ๊บ โรยเลยค่ะ ชีสยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่เราใช้มอสซาเรลล่า อบชีส อยู่ที่ว่าอยากได้เยอะแค่ไหน ลูกชายอยากได้เยอะแค่ไหน อยากได้เยอะแค่ไหนคะลูกชาย
เยอะไม่เยอะ
เยอะใช่ไหม ถ้าเยอะก็ น่าจะต้องคนด้วย แต่ว่าถ้าเกิดโรยหน้าแล้วก็อบใหม่เนี่ย มันก็จะแบบ เยิ้มๆอ่ะนึกออกไหม เราก็รับ แล้วก็เข้าประมาณ 3 นาทีมา
1 2 รับแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไมโครเวฟประมาณ 3-4 นาที เนี่ยเวลาออกมา อันนี้คือ before นะ โอ้โหเดี๋ยวตอนออกมา
เขาเรียกว่าอะไรนะ appetize มาก นะเห็นไหมรูปร่างหน้าตา เข้าไปเลย3อ่ะเราเอา3 นาทีครึ่งแล้วกันเอาเมลเมล โอเค โห นะ โหหอมมาก หอมมากๆหอมมากๆคุณ นี่นะเอาล่ะเราจะลอง เปิดแรปเปิดซิลมาโอ้ หอมไหม เอาละนะจะตักให้ลูกชายสุดที่รักชิมก่อนนะคะ นี่ เหมือนเค้กไหม ถ้าคนอยากได้เผ็ดก็ใส่ ซอสพริกนี่ ดูความเมลฝั่งนี้ดูความเมลฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่มันเค้กหรือมันข้าวเนี่ยนะ ขอชิมก่อนนะกันนะคำหนึ่งนะมันเป็นยังไงบ้าง Must try แล้วตักให้ลูกชายชิมหน่อย ชิ้นหนึ่ง ป้าเทเรียกมาร์กลงมาหน่อยนี่มันเค้กหรือมันข้าวเนี่ย
อืม ร้อน อร่อยมากครับอร่อยมาก
งะ อร่อยไหมงะ งะ เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมากไหม
ครับ
เรียกมาร์กลงมาหน่อย อร่อยเอาไปเลยขอ
อร่อย